สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Kaiii แปดแปดแปด กันอีกแล้วนะคะ ช่อง Kaiii แปดแปดแปด วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งท่านที่กดติดตาม และท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Kaiii แปดแปดแปด กันด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์กันนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราจะมานำเสนอหลักร้อยบนนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนนี้ทางช่องของเราได้นำเสนอหลักร้อยบนก็คือ หลักร้อยศูนย์ หลักร้อยสอง หลักร้อยสี่ หลักร้อยห้านะคะ และในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมาตัดให้เหลือน้อยชุดนะคะ ก็จะเหลือหลักร้อยบนดังนี้นะคะ หลักร้อยบนประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ทางช่องของเราก็ ตัดให้เหลือเพียงแค่หลักร้อยสี่ หลักร้อยห้านะคะ ซึ่งเลขสี่กับเลขห้าจะเด่นบนมากๆเลยนะคะ และก็มีโอกาสที่จะมาสูงนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้พิจารณาในดุลยพินิจด้วยนะคะ หลักร้อยบนประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ หลักร้อยบนสี่ และหลักร้อยบนห้านะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการวิเคราะห์มาจากการคำนวณนะคะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ เพื่อใช้ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทางช่องของเรามีข้อมูลดีๆ จะมาวิเคราะห์ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ